นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนเสือกึ่งพุทธกาล บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่สิบสี่ ถิ่นมนุษย์ต่างยุค ร่างอันยับเยินของซีแนนโทรปุสนอนแน่นิ่งอยู่กลางลานแขนและขาทั้งคู่นั้นอาจจะยังเคลื่อนไหวได้นิดๆเหมือนยาสุดท้ายของชีวิตถูกยื้อแย่งอยู่ระหว่างความเป็นและความตายในตาอันลึกรีปิดสนิทริมฝีปากอันกว้างก็คงเผยอยู่เช่นนั้น ครั้นแล้วภายในไม่ถึงอึดใจต่อมาทั้งขาและแขนก็หยุดเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน ตาเกิ้ลยังพึมพำต่อไป เท่านั้นเองนายตาเกิ้ลยังเจ็บใจตัวเองไม่หายก็แต่ว่าควรจะรู้ว่าตลอดเวลาไอ้วายไล่อยู่ในกระท่อมนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกเหน็ดเหนื่อยและอ่อนใจขณะที่เอ่ยขึ้นว่า เป็นการสุดวิสัยเหมือนกันตาเกิ้ลที่ใครจะรู้ว่ามันเข้ามาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ มันอาจจะสุดวิสัยสำหรับคนอื่นๆนะแต่ตาเกิ้ลควรจะรู้เสียทีที่อยู่ป่ามันนานเป็นพรานมาตลอดชีวิต พูดเกือบไม่ทันจะขาดคำก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งลงมาตามเนินเขาข้างหลังเราข้าพเจ้าหันไปดูก็พอดีร้อยเอกเรืองท่านชายและสีดามาถึง เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันคะคุณศักดิ์สีดาละล่ำละลักด้วยเสียงกระหืดกระหอบ ดูนั่นสิสีดา ข้าพเจ้ายกมือชี้ไปที่ ซิแนนโทรปุสซึ่งกลิ้งเหมือนก้อนเนื้ออยู่กลางลานเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังอย่างย่อๆแล้วก็กล่าวต่อไป ตาเกิลเฉลียวใจตั้งแต่รู้ว่าเขาไม่ปิดประตูกระท่อมหินนั่นแล้วว่าเสือตัวนั้นจะเข้าถึงได้ลอบออกมาเฝ้าดู แต่ก็ทีหลังที่มันเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วละ เมื่อซิแนนโทรปุสออกมาก่อไฟจึงตกเป็นเหยื่อของมันโดยไม่มีใครทันรู้ตัว ตาเกิลอยากจะเชื่อเหลือเกินว่าตลอดเวลาที่พวกนั้นทำพิธีส่งวิญญาณคนตายไปสวรรค์ไอ้วายร้ายนั่นคงเฝ้าดูอยู่หลังก้อนหินใกล้ๆพอเสร็จพิธีแล้วก็หันหลังให้มันก็เข้าไปหาเหยื่อในกระท่อมทันที เหตุผลของแกเข้าทีตานกกระจอกเพราะนั่นเป็นนิสัยและก็ธรรมชาติของเสือเวลาอดไม่ใช่หรือคุณศักดิ์ กระหม่อม แต่กินเหยื่ออยู่แล้วทำไมมันจะต้องทำร้ายคนใหม่ อาจจะตกใจแล้วก็หวงแหนนั่นเป็นนิสัยของเสืออีกเหมือนกันผมไม่ค่อยติดใจข้อนั้นเท่ากับว่าทำไม ซิแนนโทรปุสนี่จะต้องออกมาก่อไฟอีกในเวลาดึกๆดื่นๆเช่นนั้น เขาคงต้องการให้กองไฟติดอยู่ตลอดคืนเพื่อส่องทางวิญญาณตามความเชื่อของเขาแต่เราก็ไม่รู้แน่ในข้อนั้นผมเพียงแต่สันนิษฐานว่าแต่พวกนั้นไปไหนกันหมดล่ะไม่เห็นมีใครออกมานี่เราจะจัดการกับคนตายยังไงต่อไป ข้าพเจ้าเองก็สงสัยในข้อนั้นเพราะนับแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างเสือร้ายกับผู้ตายยังไม่ปรากฏวี่แววจากคนอื่นๆเลยแม้เสียงคำรามของเสือร้ายเสียงร้องขับไล่จากเราและเสียงปืนจะดังเกิดก้องกระท้อนกลับไปกลับมาอยู่ระหว่างหุบเขาตั้งนาน กระทั่งปลุกท่านชายสีดาและร้อยเอกเรืองให้ตื่นรีบติดตามเรามา ข้าพเจ้าก้าวเข้าไปที่หน้าประตูกระท่อมหินนั้นพร้อมด้วยคบเพลิงเปลือกไม้ที่ทิ้งกระจายอยู่ข้างกองไฟแต่พอเลยเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ภายในก็อยากจะรีบถอยกลับออกมาเสียโดยเร็วเพราะศพนั้นไม่ได้อยู่ในสถานที่และสภาพเดิมอีกต่อไปมันถูกเจ้าเสือร้ายดึงจากแท่นหินลงมาข้างล่างแขนและขาถูกแทะและทึงขาดจากกันไปคนละทางเนื้อที่ท้องกับโคนขาทั้งสองเกือบไม่มีเหลือติดกระดูกข้าพเจ้าได้ยินเสียงสีดาสำลักอยู่ในลำคอเสียงท่านชายพึมพำด้วยความสลดสังเวชใจครั้นแล้วเราก็ถอยกลับออกไป ที่ร่างของซีแนนโทรปุสซึ่งนอนตายอยู่กลางลานอีกตาเกิลพึมพำ มันกินซะยังก็ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินอะไรเลยไอ้วายไล่จะกลับมาอีกนายเพื่อต่อเหยื่อที่มันทิ้งเอาไว้นี่ ถ้าเป็นจริงอย่างแกว่าตาเกิลก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับฉันมันเข้ามากวนที่เนี่ยสองครั้งถูกยิงและก็ถูกขับไล่ไปทั้งสองหนตามธรรมดาก็ไม่น่าจะเข้ามาอีกเป็นครั้งที่สาม เสือธรรมดาจะไม่เข้าอีกหรอกคุณนายสีดาแต่เราก็เห็นแล้วนี่ว่าเสือตัวนี้ตะกละกินแล้วเหมือนสิยินกุย ดื้อก็เหมือนกับพลายเกเรตั้งแต่แรกพบมันก็นายเป็นต้นมาเนี่ยตาเกิลพยายามเรียนนิสัยของมันจนเดี๋ยวเนี่ยเกือบจะอ่านออกหมดแล้วเชื่อตาเกิลเถอะเสือตัวนี้ยอมตายมากกว่าจะยอมอดตาเกิลอยากจะว่าความหิวทำให้มันหมดความเกรงกลัวมนุษย์อีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ลิงหรือว่าลิงมนุษย์ของท่านชายชีปะขาวที่ไม่มีหนทางสู้กับมันหรือมนุษย์อย่างเราเราซึ่งมีทั้งปืนและก็สติปัญญาเนี่ย ท่านชายนิ่งฟังอย่างสนใจและก็พยักหน้าหันมาทางข้าพเจ้า คุณล่ะคุณศักดิ์เห็นเป็นยังไง ถ้าตาเกิลว่าเสือตัวนั้นจะเข้ากินอีกมันก็ต้องเข้ากระหม่อม งั้นอวสานของมันก็อยู่ที่นี่แน่ เสียงรับสั่งของท่านชายเต็มไปด้วยความรู้สึก ผมรับรองในข้อนั้นมันจะพบอวสานที่นี่ แต่มันก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเวลาเข้ากิน ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่าซีแนนโทรปุสเหล่านั้นจะว่ายังไง คุณสีดาหมายความว่า ค่ะถ้าเขายอมให้เราใช้ศพคนตายเป็นเหยื่อล่อสักสองสามเพลาก็คงจะได้เรื่องแต่ถ้าเขาขัดข้องล่ะ เสียงเหมือนฟ้าร้องครืนมาจากหลังหุบเขานั้นทำให้หล่อนชะงักอย่างกระทันหันลานที่เรายืนสั่นสะเทือนไปนิดๆทุกคนมองดูตากัน ท่านชายพึมพำอะไรอยู่ในคอและก็เอ่ยขึ้น ฉันไม่ค่อยชอบเสียงอย่างนี้เลยสีดา ก็เสียงฟ้าร้องเท่านั้นเองนี่คะ ถูกของเธอแต่มันก็เหมือนกับเราอยู่ในกระป๋องหรือว่าในท้องเรือใต้น้ำได้ยินเสียงฟ้าคำรามรู้สึกสะเทือนแต่มันเหมือนดังมาจากคนละโลกซึ่งเราไม่สามารถจะกลับคืนไปสู่ได้อ้าวนั่นอะไรล่ะนั่น เรามองตามสายตาท่านตรงไปยังเชิงผาตรงหน้าขณะนั้นจากเงามืดของป่าคูหาต่างๆปรากฏแสงไฟสว่างแต่ก็ไม่มีร่างใดก้าวออกมาราวกับยังลังเล หรือกำลังรอสิ่งใดเมื่อเวลาล่วงไปครู่ใหญ่ๆทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพนั้นท่านชายก็ยกมือขึ้นป้องปากและกูเรียกวู้ คิดว่าเราเป็นวิญญาณคนตายก็เลยกลัวไม่กล้าออกมาเสียละกระมังเจ้านายตะเกิลว่าวู้ท่านชายกูเรียกอีกครั้ง ไม่มีเสียงตอบแต่แสงไฟยังคงปรากฏออกมาจากปากคูหาเป็นลำดับไปตาเกิลเอาปืนของแกที่ถืออยู่สะพายเสียและก็ยกมือขึ้นป้องปากกูเสียจนคอโกง โอ้ดีเย่ ทันใดที่ขาดเสียงของแกเสียงสังก็ดังขึ้นชั้นแรกก็อันเดียวและเบาๆก่อนครั้นแรกก็พร้อมกันและดังขึ้นเป็นลำดับตาเกิลถอนใจยาว ต้องอย่างงั้นเจ้านายฟังดูค่อยคล้ายสังขยาตกันนิด สีดาหัวเราะชอบใจ แกไปจำมาจากไหนกันตะเกิล หนังที่นายพาไปดูหนหนึ่งสิคุณนายเสียดายอีกอย่างก็แต่ตะเกิลห้อยโหนแบบนั้นไม่ได้ลองทีเดียวคว้ากิ่งไม้อยู่แต่มันหักตกลงมาจกแทบตาย พร้อมด้วยเสียงสังชั้นแรกเงาต่อมาก็ร่างของพวกซีแนนโทรปุสทั้งหญิงและชายต่างโผล่ออกมาจากปากคูหาทีละคนสองคนเดินอย่างเชื่องช้าเป็นแถวหน้ากระดานตรงมาที่เราจนกระทั่งอยู่ในระยะประมาณยี่สิบเก้าเสียงเป่าสังก็หยุดและทุกคนนั่งลงขัดสมาธิถือคบเพลิงปักไว้กับพื้นดินอย่างเงียบๆนอกจากคนหนึ่งซึ่งลักษณะเป็นหัวหน้าก้าวออกมาขณะนั้นเองข้าพเจ้าจึงจำได้ว่าเป็นคนเดียวกันกับที่ติดต่อกับท่านชายเมื่อวานขณะเดียวกันท่านชายก็ก้าวออกไปและพบกันที่กึ่งทาง ทั้งสองฝ่ายยืนเผชิญหน้ากันอยู่กลางลานซึ่งสว่างไสวไปด้วยแสงคบไฟและแสงประหลาดที่ปรากฏอยู่ในหุบเขานั้นทั้งกลางวันและกลางคืนฝ่ายหนึ่งสูงใหญ่ไหล่กว้างแขนยาวหน้าตาเนื้อตัวปกคลุมไปด้วยขน ตัวแทนของมนุษย์แห่งโลกดึกดำบรรพ์กึ่งคนกึ่งลิงซึ่งไม่มีใครคิดว่าจะยังเหลืออยู่ในโลกนี้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นตัวแทนของมนุษย์ยุคปัจจุบัน ถึงจะล่ำสันสูงใหญ่ผิดปกติธรรมดาเมื่อพิจารณาถึงขนาดคนสามัญก็ดูเหมือนเด็กทารกเมื่อยืนอยู่ต่อหน้าซีแนนโทรปุสคนนั้น ชั่วขณะหนึ่งข้าพเจ้ารู้สึกใจสั่นเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกของมนุษย์เจ้าของถิ่นและกิริยาอันเต็มไปด้วยความเป็นปฏิปักษ์ของบรรดาพวกที่นั่งอยู่เบื้องหลัง หัวหน้าซีแนนโทรปุสคนนั้นไม่ได้นั่งลงอย่างที่เราคาดคะเนกันตรงกันข้ามเขายกขวานหินที่ถืออยู่ในมือชี้ไปที่กระท่อมสุสานชี้ไปที่ร่างอันปราศจากวิญญาณของพรรคพวกของเขาชี้มาที่เราแล้วก็ชี้กวาดไปรอบๆบริเวณต่อมาก็ยกเท้าเต้นหมุนตัวกลับไปกลับมาบรรดาหญิงและชายที่นั่งขัดสมาธิอยู่ก็ยกมือขึ้นตบพื้นดินเต็มแรงและพร้อมกันเป็นจังหวะ ข้าพเจ้าแลเห็นท่านชายสั่นศีรษะซึ่งแสดงว่าไม่เข้าใจท่านนั่งลงใช้นิ้วขีดเขียนที่ทรายอย่างที่ได้กระทำเมื่อวานแต่หัวหน้าซีแนนโทรปุสคนนั้นคงเต้นต่อไปอย่างดุเดือด เสียงตบดินดังอยู่เป็นจังหวะจนกระทั่งอึดใจใหญ่ๆต่อมาจึงยอมนั่งลงตรงหน้าท่านชายมองมองดูรอยขีดเขียนที่พื้นทรายอยู่นานจึงเขียนตอบเป็นเช่นนี้อยู่พักใหญ่ๆครั้นแล้วหัวหน้าซีแนนโทรปุสก็ผุดทะลึ่งลุกขึ้นคำรามเครืออยู่ในลำคอและเต้นเข้าจังหวะตบดินของบริวารต่อไปใหม่ท่านชายลุกขึ้นและเดินกลับมาหาพวกเราด้วยสีหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความกังวล ถ้าจะไม่เป็นการซะแล้วล่ะคุณศักดิ์ท่านกระซิบเขาว่าอย่างไรกระหม่อมมากมายหลายอย่างทีเดียวเบื้องต้นเขาไม่โทษไอ้เสือวายร้ายตัวนั้นที่เขามารบกวนกินศพและก็กัดคนของเขาตายหรอกกลับมาโทษพวกเราเป็นเหตุ ทำไมถึงกลับตาลปัตรไปอย่างนั้นได้ล่ะเจ้านายกะเหรี่ยงชราจับตาดูท่านอย่างเขม็ง เขาว่าอยู่กันมาชั่วปู่ย่าตายายไม่เคยเกิดเหตุอาเพศแบบนี้ไม่เคยมีเสือฟันเลื่อยมารบกวนไม่เคยมีเสียงฟ้าผ่าไม่มีเสียงฟ้าร้องพอเราเข้ามาถึงเท่านั้นแหละทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันแม้แต่แผ่นดินไหวก็เริ่มแสงในหุบเขาที่นี่ก็เริ่มสลัวลง แล้วท่านอธิบายเขาฟังหรือเปล่าว่าเราติดตามเสือร้ายตัวนั้นมาพยายามจะปราบมันเราจะช่วยป้องกันชีวิตของพวกเขาจนกว่าเสือตัวนี้จะตายเขาจะไม่อยู่ในที่ปลอดภัยเลย ฉันพยายามอธิบายยิ่งกว่านั้นสีดาฉันพยายามทุกอย่างที่จะบอกให้เขารู้ว่าเราเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรูแต่ก็ไม่สามารถจะทำให้เขาเข้าใจได้เขาเชื่อแต่ว่าความตายเป็นของธรรมดาทุกคนไม่สามารถจะเลี่ยงพ้นถึงเสือตัวนั้นจะกัดหรือไม่กัดคนของเขาก็จะต้องตายในวันหนึ่ง ท่านหมายความว่าเขาจะไม่พยายามทำอย่างไรต่อไปกับศพศพนี้หรือว่าเสือตัวนั้น ตรงกันข้ามเขาจะหาที่ฝังศพของพวกเขาใหม่ที่ปลอดภัยกว่านอกจากนั้นเขาจะพยายามติดตามฆ่าเสือตัวนั้นให้ได้ คุณพระช่วยนั่นเท่ากับว่าเขาจะพากันไปหาความตายชัดๆท่านบอกเขาในข้อนี้หรือเปล่าบอกแล้วผมอธิบายด้วยว่าถ้าเขายอมปล่อยให้ศพทั้งสองนั่นอยู่ในสภาพอย่างนี้ต่อไปอีกสักวันหนึ่งผมรับประกันว่าพวกเราจะปราบมันแทนเขาได้ผมบอกต่อไปว่าเมื่อฆ่าเสือร้ายนั่นได้เราก็จะออกจากหุบเขานี้เดินทางกลับบ้าน แล้วก็ตอบว่ายังไง ไม่ยอมสักอย่างเดียวเขาเห็นขุนศักดิ์ยิงเสือตัวนั้นแต่มันก็ไม่ตายเขาได้ยินเสียงปืนในคืนนี้อีกแต่เสือตัวนั้นก็ไปได้เขาว่าฟ้าผ่าในหุบเขาเนี่ยหลายครั้งเต็มทีจนทำให้ปู่ย่าตายายโกรธเมื่อกี้ยังได้ยินเสียงวิญญาณพิโรธคำรามสั่นนั่นทั้งหุบก็สั่นสะท้านไปเขาต้องการให้พวกเราออกไปพ้นจากหุบเขานี่ทันทีก่อนที่วิญญาณปู่ย่าตายายจะเครียดแค้นไปมากกว่านี้แล้วก็ลงโทษพวกเขา ข้าพเจ้าหันไปดูหน้าคนอื่นๆเห็นได้ว่าความผันแปรไปของเหตุการณ์ทำให้ตะลึงงันไปหมดทุกคน ต่างกว่าท่านชายความสนใจของข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ที่หุบเขานี้หรือคนโบราณเหล่านั้นหากเสือร้ายที่เรากำลังติดตามล่าแต่การออกมาจากหุบดังกล่าวย่อมหมายถึงความล้มเหลวของเราเกี่ยวกับการล่าเสือตัวนั้นด้วยและข้าพเจ้าก็บอกออกไปตามนั้นท่านชายนิ่งฟังพลางพยักหน้า ผมเข้าใจความหมายของคุณดีคุณศักดิ์แต่เราก็ไม่มีทางเลือกอย่างอื่นใดนอกจากทำตามเขาบอกเพราะนี่เป็นถิ่นที่อยู่ของเขาซึ่งเราล่วงล้ำเข้ามาแต่ท่านไม่เห็นเหลือฝ่าบาทว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเราที่จะได้เสือตัวนั้นเป็นโอกาสแรกและโอกาสดีที่สุดของท่านด้วยที่จะได้ศึกษาเผ่ามนุษย์ซีแนนโทรปุสซึ่งไม่มีใครในโลกคิดหรือเคยรู้ว่ายังมีอยู่ในปัจจุบัน จริงของคุณทีเดียวคุณศักดิ์จริงของคุณท่านชายพยักพเยิดพลางพึมพำช้าๆแต่เราจะทำยังไง ขอโอกาสเขาเป็นครั้งสุดท้ายข้าพเจ้าว่าบอกแล้วว่าไม่มีทางสำเร็จคุณดูกิริยาท่าทางของพวกนั้นก็แล้วกันว่าเป็นยังไงยิ่งตัวหัวหน้ายิ่งร้ายบอกไม่เป็นไม่ เราใช้เหตุผลไม่ได้เลยกับคนพวกนี้สิ่งเดียวที่เขาเชื่อก็คือประเพณีที่เป็นมาแต่ครั้งปู่ย่าตายาย จริงอย่างท่านชายว่ากิริยาเต้นอย่างดุเดือดของหัวหน้าและการตบดินราวกับว่ามือไม้ไม่ใช่ของตัวเองของคนพวกนั้นแสดงอย่างชัดแจ้งว่าอยู่ในอารมณ์เช่นใดอย่างเด็กในเวลาดี เราอาจจะพูดจาและขอร้องอะไรได้ทุกอย่างและอย่างเด็กในเวลาร้ายเหตุผลจะใช้ไม่ได้เลยจนอย่างเดียวกำลังคิดวุ่นวายอยู่นั่นเองข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิลกระซิบขึ้นข้างๆลืมแล้วหรือนายเวลาน้ำป่ามาอย่าพยายามกั้นไว้ทำนบมันจะพัง แกหมายความว่ากระไรของแกตะเกิล เราจะอยู่ที่นี่จริงๆก็ได้แต่มันก็ต้องใช้กำลังกันละแล้วมันได้ประโยชน์อะไรก็ใครล่ะใช้วิธีขัดห้างยิงเสือเหอะนายออกไปเสียให้พ้นจากที่นี่แล้วค่อยกลับมาใหม่ สีดาได้ฟังก็หัวเราะ แกน่ะเจ้าเล่ห์เพทุบายเหลือเกินตาเกินแต่ฉันก็เห็นด้วย ทุกคนเห็นด้วยตามคำแนะนำนั้นเมื่อท่านขัดห้างยิงเสือณที่ใดท่านต้องแซงตัดไม้ขัดห้างดังเอะอะอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งห่างออกไปจากต้นไม้ที่ท่านขัดห้างจริงเพื่อล่อความสนใจของมันซึ่งอาจจะหมอบคอยดูอยู่ณที่ใดให้ไปเพ่งเล็งอยู่ที่นั่นครั้นแล้วพวกคนงานที่ส่งเสียงเอะอะต่างก็พากันกลับที่พักปล่อยให้พรานตัวจริงซึ่งสงบนิ่งอยู่ตลอดเวลานั่งคอยเหยื่ออยู่ที่นั่น ต่างกันแต่ว่าในกรณีของเราและต่อหน้ามนุษย์ซิแนนโทรปุสผู้ยืนและนั่งคุมเชิงอยู่ตลอดเวลาเช่นนั้น จะหาทางให้ใครหลบหรือซุ่มอยู่ในหุบนั้นต่อไปอีกไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้เองเราจึงตัดสินใจกลับไปที่เพิงรวบรวมสัมภาระประจำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไต่ตามทางน้ำเซาะกลับขึ้นไปบนหน้าผาต่อหน้ามนุษย์เจ้าของถิ่นผู้ยืนและนั่งจับตาดูเราอยู่จนลับตาไป แต่ทันใดที่พ้นจากขอบหน้าผาและสายตาผู้ที่ยืนดูเราอยู่ข้างหลังนั่นเองตาเกิ้ลทิ้งตัวลงบนพื้นดินคลานกระดิบกระดิบกลับไประหว่างก้อนหินที่ระเกะระกะอยู่บนหน้าผานั้นค่อยชะโงกหน้าขึ้นชำเลืองดูอยู่นานจึงหันมากระซิบบอกพวกเราซึ่งยืนกำบังพุ่มไม้และก้อนหินอยู่ข้างหลังว่า ได้การละนายเชื่อง่ายอย่างน่าสงสารเหมือนกับเด็กๆเหมือนเหมือนเสือ แกหันกลับไปมองดูภาพเหตุการณ์ข้างล่างอีกพลางพึมพำต่อคราวนี้โดยไม่หันหน้ามา ช่วยกันยกศพคนตายใหม่ขับไปรวมไว้ในกระท่อมหินนั่นแล้วทุกคนกำลังออกมาไม่ปิดปากกระท่อมตามเคยแต่คราวนี้ไม่ยักก็ก่อไฟเวลาเท่าไหร่แล้วล่ะนาย จะย่ำรุ่งอยู่แล้วตะเกิลเข้าใจละกลางวันเขาคงไม่ก่อไฟกลับเข้าไปในถ้ำกันหมดแล้วนายในหุบไม่มีอะไรเลยตาเกิลแลเห็นทุกหนทุกแห่งแต่ไม่มีวี่แววไอ้วายร้ายนั่น มันคงจะคอยเวลากลางคืนเหมือนกันสีดากระซิบตาเกิลหันกลับคลานมาจนกระทั่งถึงพวกเราแล้วก็ลุกขึ้นยืนพลางถอนใจ เสือตัวนั้นรู้ดียิ่งกว่าตาเกิลที่เนี่ยแปลกเหลือเกินนายไม่บอกตาเกิลไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่กลางคืนแล้วก็เมื่อไหร่กลางวัน อีกครั้งหนึ่งเสียงฟ้าลั่นครืนมาหน้าผาที่เรายืนกันอยู่ในขณะนั้นสะท้านนิดๆไปด้วยความกระเทือนท่านชายพึมพำอะไรออกมาเบาๆแล้วก็หันไปหาสีดา แปลกไหมล่ะฉันเพิ่งสังเกตเห็นเดี๋ยวนี้เอง ว่าวาจาของหัวหน้าซินแอนโทรปุสนั่นเป็นความจริงดูที่สีดาแสงสว่างในหุบผาข้างล่างนั่นสลัวลงไปอีกแล้วประหลาดไหมล่ะว่ามันเกิดจากเสียงฟ้านั่นหรือว่าอาการกระเทือนกันแน่ แต่ท่านคิดเหรอว่าฟ้าจะเพิ่งมาร้องแผ่นดินจะเพิ่งสั่นสะเทือนเมื่อตอนเรามาถึงที่นี่เท่านั้นกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นหรือแสนปีมานี่มันคงจะเคยร้องมาก่อนก็ได้ เราไม่มีวันจะรู้ได้เลยคุณศักดิ์ในข้อนั้นน่ะเราไม่มีวันจะรู้ได้ซ้ำไปว่าที่นี่มีกาลเวลาหรือไม่คุณก็เห็นแล้วว่ามันไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนนอกจากสมมุติเอาจากนาฬิกาของเราคุณคิดบ้างหรือเปล่าว่ามันอาจจะไม่มีฤดูร้อนฤดูหนาวหรือฤดูฝนและนั่นอาจจะไม่ใช่ฟ้าร้องหากเป็นปรากฏการณ์อย่างอื่นของธรรมชาติ ก็อาจจะเป็นไปได้กระหม่อมแต่ถึงจะเป็นอะไรเสียงที่เราได้ยินก็เสียงฟ้าร้องธรรมดาดีๆนี่แหละถึงอาการกระเทือนของอากาศและพื้นดินก็เหมือนกัน แต่แม้จะพูดออกไปอย่างนั้นข้าพเจ้าก็อดรู้สึกไม่ได้เมื่อสังเกตเห็นว่าแสงสีรุ้งซึ่งสว่างไสวอยู่ในหุบเขาตลอดเวลานับแต่เรามาถึงดูซีดสลัวลงไปกลายเป็นแสงทึมๆเหมือนคืนเดือนหงายและท้องฟ้าเบื้องบนขึ้นไปก็ค่อยเปลี่ยนจากสีดำสนิทเป็นสีเทาแก่เราแลดูความเปลี่ยนแปลงไปของสิ่งเหล่านี้อยู่นานด้วยความสนใจครั้นแล้วท่านชายก็เอ่ยขึ้น หาที่พักและก็หาอะไรกินกันก่อนเถอะคุณศักดิ์กว่าจะถึงเวลากลางคืนยังอยู่อีกนาน ถึงงั้นเราก็ควรจะผลัดเวรกันคอยดูเพื่อจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนถึงเวลาทำพิธีส่งวิญญาณของเขา เราเลือกได้เชิงเขาข้างล่างห่างจากหน้าผาออกมาประมาณร้อยเมตรเศษเพื่อมิให้ผิดสังเกตแก่มนุษย์ในหุบเขา ขณะที่เราก่อไฟผิงกันหนาวและหุงต้มอาหารแล้วก็ผลัดเวรกันนอนพักและเฝ้าดูเหตุการณ์ต่อไป ตลอดวันไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นเพียงแต่เสียงฟ้ายังลั่นครืนอีกสองสามครั้ง เนินเขานั้นกระเทือนอีกสองสามหนแต่ละคราวแสงสว่างที่มีอยู่ก็ยิ่งสลัวรางลงไป จนกระทั่งเมื่อถึงเวรข้าพเจ้าในตอนเย็นวันนั้น ภายในหุบเขาก็มีสภาพไม่ต่างอะไรกับเวลาโพล้เพล้หรือแรกรุ่งอรุณ อากาศที่เย็นจัดก็ค่อยเริ่มอุ่นขึ้นแม้กระนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในหุบเขาข้างล่างก็สงบเงียบ กระท่อมหินสุสานของศพทั้งสองที่ตั้งโดดเดี่ยวอยู่ที่นั่นตามชานผาซอกหินย้อยและโขดต่างๆปราศจากวี่แววของสัตว์หรือมนุษย์ใดๆแต่ราวชั่วโมงต่อมาขณะที่เข็มนาฬิกาข้อมือชี้บอกเวลาทุ่มตรงและสีดามาเปลี่ยนเวรข้าพเจ้าเสียงเป่าสังก็ดังขึ้น แสงคบเพลิงสว่างออกมาจากทุกปากคูหาแล้วร่างของซีแนนโทรปุสก็โผล่ออกมาเพียงแต่คราวนี้แทนที่จะก้มทุกคนเงยหน้าชูคบขึ้นเหนือศีรษะ กิริยาก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นต่อสภาพภายในหุบเขาที่เปลี่ยนแปลงไป เป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเสียงพึมพำดังอื้ออึงขึ้นมาครั้นแล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงร้องไห้สีดาเอื้อมมาจับแขนข้าพเจ้าไว้แน่น คุณพระช่วยใครว่ามนุษย์พวกนี้เป็นใบ้ ใครว่ามนุษย์พวกนี้เศร้าโศกเสียใจไม่เป็น แต่ก็เห็นจะไม่เกี่ยวกับคนตายมากไปกว่าปรากฏการณ์ที่กำลังปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้บางทีเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นลางสังหรณ์อะไรและบางทีก็อาจจะเข้าใจว่าอวสานจะมาถึงสำหรับพวกเขาข้าพเจ้าบอก ขณะนั้นเองท่านชายตาเกิ้ลและร้อยเอกเรืองก็มาสมทบกับเราทุกคนมองลงไปข้างล่างแล้วท่านชายก็เอ่ยขึ้นด้วยเสียงซึ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกว่า อะไรคงจะผิดพลาดไปสักอย่างสำหรับมนุษย์พวกนั้นคงไม่ใช่เพราะแสงสว่างที่มืดลงไปอย่างเดียวอะไรแน่สีดาคุณพอจะคิดออกบ้างไหมคุณศักดิ์ กระหม่อมก็บอกไม่ถูกแต่นอกจากแสงสว่างความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างก็เห็นจะเป็นอากาศแทนที่จะหนาวจัดอย่างก่อนๆมันกลับอบอุ่นขึ้น ถูกทีเดียวถูกของคุณคุณศักดิ์ท่านชายอุทานนั่นแหละมันละที่ทำให้พวกนั้นดูทุรนทุรายนั่นกระมังที่ทำให้พวกนั้นร้องไห้ในขณะที่ภัยจากเสือร้ายตัวนั้นหรือว่าการตายของพวกเขายังไม่ทำให้โศกเศร้าถึงขนาดนี้นี่ ดูสิคะท่านว่าเขากำลังทำอะไรกัน เราทุกคนมองลงไปที่กระท่อมหินหลังนั้นครั้นแล้วก็ได้รับความประหลาดใจอีกครั้งเมื่อปรากฏว่าแทนที่จะทำพิธีส่งวิญญาณอย่างคืนก่อนคราวนี้ซีแนนโทรปุสสี่คนเข้าไปในกระท่อมอุ้มศพทั้งสองออกมาผู้ที่เป็นหัวหน้าถือคบเพลิงนำหน้าบริวารอื่นๆก็เข้าขบวนเดินตามเป็นพรวนไป ท่ามกลางเสียงร่ำไห้แทนเสียงสังทั้งขบวนเดินตามกันอย่างเชื่องช้ากลับเข้าไปในคูหาหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าคูหาอื่นๆเรายืนดูอยู่จนหมดขบวนด้วยความอัศจรรย์ใจทันใดที่คนสุดท้ายลับตาไปทิ้งแต่แสงไฟไว้เบื้องหลังพร้อมด้วยเงาเป็นทางยาวและพร้อมด้วยเสียงร่ำไห้ที่ยังอ้อยอิงอยู่ในอากาศนั่นเองท่านชายซึ่งยืนกวาดสายตาไปทั่วทั้งก้นหุบก็สะดุ้งขึ้นทั้งตัวหันมาหาข้าพเจ้าเร็วขุนศักดิ์ไอ้วายร้ายนั่นเข้ามาอยู่หลังกระท่อมตั้งแต่เมื่อไหร่มันกำลังตามมนุษย์พวกนั้นไปเร็วก่อนที่เราจะช่วยเขาไม่ทัน ท่านรับสั่งยังไม่ทันจะขาดคำดีเสียงฟ้าก็คำรามขึ้นอีกครั้งหน้าผาที่เรากำลังยืนอยู่สั่นสะเทือนอย่างแรงขณะนั้นเองแสงสว่างใดๆที่เหลืออยู่ในหุบเขาก็มืดสนิทลง